ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเกม Dream League Soccer นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะครับ มีใครรู้จัก King Sawyer ไหมครับพี่ King Sawyer เนี่ยเขาได้ลงคลิปในบ้านแดงนะครับว่า เขาพูดถึงเกี่ยวกับยังเจอะไรนี่แหละนะครับผมก็ดูแล้วผมก็รู้สึกเสียดายโอกาสนะที่ยังเจได้รับนะครับเงิน 4-5 หมื่นเงินเดือน 80,000อะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่ามันน้อยไปนะครับอ่ะก็สรุปว่าผม เสียดายโอกาสนะครับผมอิจฉาเขาก็พูดตรงๆ <laughs> ว่าผมอิจฉาเขาอ่ะเข้าประเด็นนะครับก็ใน TikTok นะครับก็มีคนทำคลิปเกี่ยวกับยังเจนี่แหละว่าเขาอย่างงู้นเขาอย่างนี้นะครับผมก็เข้าไปคอมเมนต์ประมาณว่าผมเสียดายโอกาสมากๆเลยที่ยังเจได้รับนะครับผมเนี่ยพยายาม stream เกมแทบตายแต่ไม่มีใครดูผมเลยแต่ก็ไม่เป็นไรผมเข้าใจเพราะว่าผมยังไม่ดังผมไม่มี connection อะไรประมาณเนี้ยผมพิมพ์มาประมาณนี้นะครับแล้วเมื่อวานนะครับมีคนมาคอมเมนต์คนหนึ่งนะซึ่งผมอ่านแล้วผมรู้สึก อะไรวะเนี่ยมันบั่นทอนกำลังใจมากเลยนะครับก็ประมาณว่า เขามาคอมเมนต์ว่า ก็มึงเล่นเกมแบบเนี้ย ใครเขาจะมาดูมึง ก็ความหมายก็คือแบบว่าผมเนี่ยเล่นเกม Dream League Soccer เนี่ยเล่นเกมฟุตบอลเนี่ยเวลา Live สดอะไรอย่างเงี้ยใครเขาจะมาดู ประมาณนี้นะครับผมก็แบบ เฮ้ย ทำไมอ่ะ <laughs> ผมยอมรับนะว่าเกม Dream League Soccer เกมที่ผมเล่นอยู่เนี่ย พวกแบบใหญ่ๆพวกยูทูบเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่เล่นผมก็เข้าใจได้นะเพราะว่าเกมเนี่ยมันไม่ดังนะครับสาเหตุที่ผมเล่นเกม Dream League เนี่ยก็เพราะว่า ตัวเกมเนี่ยมันเล่นง่ายนะครับมันไม่ซับซ้อนนะครับแล้วเกมเนี่ยมันจะอัปเดตตลอดว่า ตอนเนี้ยค่าพลังตัวไหนประมาณไหนนะครับทีมเอ้ยตัวไหนย้ายทีมอะไรเงี้ยคือทางเกมเนี่ยเขาก็อัปเดตตลอดไม่ต่างจากอะไรกับ FC Mobile หรือว่า eFootball เลยนะครับซึ่งมันไม่แตกต่างเลยเกี่ยวกับการอัปเดตนักเตะนะครับส่วนที่แตกต่างนะครับก็คือกราฟิกนะครับกราฟิกเกม Dream League Soccer เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะแบบห่วยแตกมากบอกตรงๆนะครับถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ยสวยหรือยังมันก็สวยแต่ก่อนแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นสวยมากสวยเวอร์นะครับเพื่อนๆก็เห็นอยู่เนาะนะครับถ้าปรับกราฟิกสวยๆเนี่ยเกมมันก็จะกระตุกใช่ไหมสำหรับโทรศัพท์ใครที่สเปคต่ำๆอย่างผมเนี่ยสเปคต่ำๆกลางๆนะครับถ้าผมปรับสูงสุดเนี่ยมันก็จะกระตุก นะครับแต่ถ้าใครโทรศัพท์ดีๆหรือว่าเล่นเครื่อง iPhone อย่างเงี้ยมันก็จะไหลลื่นนะครับมันก็จะเล่นสนุกมากขึ้นนะครับซึ่งผมแบบแอบน้อยใจว่า ทำไมวะ ผมเล่นเกม Dream League Soccer เนี่ย มันไม่มีใครดู ก็ไม่เป็นไรผมก็ทำอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้วนะครับซึ่งเพื่อนๆที่ติดตามผมจริงๆเนี่ยจะรู้ว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับเกม Dream League Soccer มาหลายปีแล้ว เกิน5ปีด้วยซ้ำไปแต่ผมไม่ดังเพราะว่าผมไม่ได้แบบตะบี้ตะบันสร้างตัวตนอะไรขนาดนั้นอ่ะผม คิดค้นวิธีเทคนิคอะไรได้ ผมก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเข้าไปดูบ้านแดงได้เลยมีคลิปเป็นร้อยๆคลิปอะที่ผมทำเกมเกี่ยวกับเกม Dream League Soccer มานะครับ ผมคิดค้นเกี่ยวกับการต่อบอลจังหวะเดียวได้ผมก็เอามาทำคลิป แชร์ให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ย เอาไปฝึกหรือว่าเอาเป็นแนวทางเอาไปฝึก adapt ใช้เป็นของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นการยิงฟรีคิกนู่นนี่นั่นคือผมแนะนำทุกอย่างเลย โดยที่แบบ ผมไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนะเว้ยนะครับผมไม่ได้เงินผมไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่ที่ผมทำเกี่ยวกับเกม Dream League Soccer เนี่ยเพราะว่าผมชอบนะครับผมชอบในฟุตบอลนะครับความฝันของผมเนี่ยคืออยากเป็นนักฟุตบอลนะครับแต่ว่าผมมีเหตุ ที่ไม่ได้เป็นก็เพราะเกี่ยวกับครอบครัวนี่แหละคือครอบครัวผมจนนะพูดง่ายๆเลยเพราะครอบครัวผมจน ผมก็เลยไปคัดตัวที่ไหนไม่ผ่านก็เพราะว่า ผมไม่มีเงินเดินทางไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่อยากจะลงลึก ไม่ใช่อะไรหรอกผมน้อยใจเฉยว่าทำไมต้องมาดูถูกว่า ผม Live สดไม่มีคนดูไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ ตั้งหน้าตั้งตาทุย ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาทำของผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้สนใจว่าใครจะดูหรือไม่ดูนะครับ แต่ถ้ามีคนดู ผมก็จะดีใจนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะนะครับ แต่ผมไม่ชอบเลย มาดูถูกกันแบบนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาดูถูกหรือเปล่านะ แต่เขาคอมเมนต์มาว่า ก็มึงเล่นเกมแบบเนี้ยใครเขาจะดูมึง เล่นเกมแบบเนี้ยคือยังไงวะ Dream League Soccer เนี่ยมันยอมรับนะว่า Dream League เนี่ยมันสู้ FC Mobile ไม่ได้ มันสู้ e Football ไม่ได้ อันนี้ยอมรับเลยเพราะว่าค่ายเกม Dream League เนี่ยมันเป็นค่ายเล็กๆนะครับ ประชาชนธรรมดาเนี่ยเขาก่อตั้งกับเพื่อนมาแค่2คน มีใครเคยเห็นหน้าของเจ้าของเกม Dream League ไหม อายุยังไม่เยอะเลย ยังไม่ถึง 40 ด้วยซ้ำมั้งอายุ 20 กว่า 30 ต้นๆเองนะครับ คนที่สร้างเกมเนี่ยเริ่มต้นจากแค่ผู้ชาย 2 คนที่อยากเล่นเกมฟุตบอลนะครับ ถ้าใครอยากรู้ประวัติเกี่ยวกับเกม Dream League Soccer นะ ว่าเริ่มต้นของเกมเนี่ยมันเริ่มต้นมายังไง คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นของเกม Dream League Soccer เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากไหน เริ่มต้นมาจากใคร ใครเป็นคนสร้าง สร้างเมื่อปีพศเท่าไหร่ เหตุใดถึงสร้าง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้หมดเลย ถ้ามีคนอยากรู้ แต่ถ้าไม่มีใครอยากรู้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ครับ ผมก็ขี้เกียจทำเหมือนกัน <laughs> นะครับอ่ะคลิปนี้ก็จะมาบ่นแค่นี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวรอ เจอกันใน Live สดนะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึง ขออนุญาตพูดถึงเกี่ยวกับการ Live สดหน่อยนะครับเพื่อนๆ การ Live สดนะเพื่อนๆต่อไปเนี่ยในอนาคตนะครับ ถ้าผม Live สดอยู่เนี่ยใครมาขอเล่นกับผมเนี่ยนะครับ ถ้าใครชนะผมเนี่ยผมจะมีรางวัลให้นะ ผมจะเริ่มต้นให้แมตช์ละ 20 บาท ถ้าชนะผมได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆแพ้เนี่ยผมก็ไม่ได้เอาตังค์เพื่อนๆหรอกนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูแบบว่าอันนี้เกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกเอ้ยไม่ใช่สุ่มแจกรางวัล ในอนาคตนะครับเพื่อนๆถ้าใครชนะผมใน Live สดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกรางวัลนะ ผมแจกจริงนะครับแมตช์ละ 20 บาท ชนะ 5 แมตช์ก็เอาไป 100 บาทนะครับ ถึงเงินมันจะน้อยเนี่ย แต่ว่ามันก็เป็นเงินที่ผมหานะเพื่อนๆนะอย่าดูถูกเงินน้อยนะ ทำไมผมถึงใครชนะผมทำไมผมถึงอยากแจกตังค์นะครับ ก็เพราะว่า อยากให้เกมมันสนุกนะครับ อยากให้เกมมัน มีความท้าทายมากขึ้นนะเวลาเพื่อนๆมาเล่นกับผมเนี่ยมันจะได้ดูแบบท้าทายไง มันพอชนะผมเพื่อนๆก็จะได้รางวัลอะไรประมาณเนี้ยนะครับอันนี้คือความตั้งใจของผมในอนาคตนะครับถ้าผมพร้อมวันไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเงินรางวัลเนาะนะครับนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากถ้าผมมีสปอนเซอร์นะผมอยากจัดการแข่งขันระดับประเทศเลย นะถ้าผมมีสปอนเซอร์นะผมอยากจัดการแข่งขันระดับประเทศเลยนะครับให้เพื่อนๆมาสมัครนะครับรางวัลที่1ไอ้ใครได้ที่1เอาไปเลย10,000 บาทรางวัลที่2เอาไป5,000รางวัลที่3เอาไปคนละ500อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยผมอยากทำนานมากๆแล้วแต่ผมยังไม่สามารถทำได้นะเพราะว่าไม่มีใครรู้จักผมนะเราเข้าใจแหละนะครับเดี๋ยวรอวันไหนผมดังหรือว่ามีชื่อเสียงมีความน่าเชื่อถือมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะกลับมาทำนะครับเกี่ยวกับการแข่งเกมแล้วชิงเงินรางวัลนะให้เพื่อนๆหาเงินได้ด้วยฝีมือของตัวเองประมาณนี้แล้วกันโอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ